สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ตอนนี้พี่เด่นแล้วก็พี่เอกน้องเอิร์ธเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เดินขึ้นไปด้านบนแล้วเพราะว่าจะเอารถแอดกัปตันไปนะคะ ไปซื้อของในเมืองสกลนะคะทุกคน เดี๋ยวรอ ให้แอดกัปตันขับรถมาด้านนี้ก่อนเนาะ นี่ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ
นับดาว
จ้า มีรถมอไซค์นะคะ
ตัวหนาเล่นตัวหนา
รถมาแล้ว
มีเครื่องฟันทันสมัย
น้องกัปตันก็จะไปกับพ่อนะคะ แต่ว่าน้องนับดาวจะอยู่กับแม่นะคะ อยู่ที่นี่เนาะ ไม่ มีใครไปมั่ง นี่จอดก่อนนะคะตอนนี้ ไอ้กัปตันลงมาแล้ว <laughs> ใครไปบ้าง
ยังไม่รู้เลย
เรายังไม่รู้เลย ที่แน่ๆมีใครบ้าง น้องเอิร์ธไปเปล่า
มีผม
ระวังโทรศัพท์ตกนะลูก
ไปดูผู้หญิง
FC ก็ เตรียมตัวเดินทางเนาะ แล้วเรามาจอดไว้ก่อน ส่วนด้านนี้ก็ จะมีทีมงานนะฮะ รอ ลุยงานรออยู่นะพี่นายก็จะขัดปูนขัดอะไรรอ มีใครไปบ้างพี่ปีก เอาอย่าลืมเอาเชือกไปด้วยนะ เชือกเผื่อได้มัดไม้ฝา
เอาฝาเชือกไปด้วย
เนี่ยเพิ่งกินข้าวกันเสร็จครับ เดี๋ยวก็จะรีบเดินทางกัน เพราะว่าไปซื้อในส่วนของ หน้าต่างแล้วก็ไม้ฝา
นึกว่าขี่รถไปโน่นแล้ว
ยัง หาเสียบ
หมดเลยนึกว่าปีหลอก
หาเสียบครับ
ไม่เห็นขี่รถบึ้นๆออกไปโน่นแล้วเอาล่าสุดดีเฉย
ผมขี้ยังเลยขี้ลองดูก่อนนะขี้ออกหรือเปล่า
ฝั่งนี้ก็เริ่มขัดแล้วเนาะ
ไปดูก่อนใช่ไหม โอเค
ก็ขึ้นปูนมาเรียบร้อยแล้วเนาะสองแผงนะฮะ เดี๋ยวพี่นายลงมือขัด ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันครับ
จากร้านน้องเนี่ย เก้า เสียบรถให้พ่อหน่อย
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ขัดได้พอดีเลย ขึ้นปูนไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวรอพี่เอกขึ้นไปแกะเชือกก่อนเพราะว่าต้องเอาเชือกไปมัดด้วยเนาะ เวลาเอา ไม้ฝามาเนี่ยมันจะยาวนะเราต้องมัดเชือก
ตัวปูนมาวุ่นละ แต่ว่ากันแต่งเองนะ ปูน ก็ถูกดิ ทำไรนะ ทำไร เชือกวะ เชือกวิเศษหรือเปล่า
ลุงจ่าไปไหนลุงบ่าว ช่วยละมุนวุ่นวาย
เตรียมตัวกัน กลับมาก็น่าจะช่วงเย็นพอดีนะทุกท่าน
เมียพูดละเมาแน่นอน
อ้าวพี่กัปตันลงมาแล้วเหรอลูก ไม่รอในรถแล้วเหรอ อ๋อเห็นว่ารอในรถอยู่เมื่อกี้ เนี่ยเดี๋ยวน้องไอซ์ก็จะไม่ได้ไปด้วยเนาะจะอยู่กับน้องนับดาวนะฮะ นี่น้องนับดาวไม่ได้ไปด้วยนะฮะนั่งให้เรียบร้อยนะคะ อย่าดื้อนะอยู่กับแม่น่ะ
ค่ะบอกว่าเร็ว
เขินนิดหน่อย นี่ IFC ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกัน
ทีนี้ก็เปิดไม่ได้โอ้เบอร์
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วในส่วนของ ฝาด้านนี้เนาะ ไปแม่ซื้อให้ไป
มีญาติเยอะกว่าจะไปนู่นแค่ตื่นเช้ามา
สวยงามเลยขัดเสร็จ
ไปวัดบ่ มีหน้าที่ถูกป่ะ อะไรที่จะมีคุยแกแกมเยอะ มีที่จะทำเยอะไอ้ชา
ไปเตรียมตัวออกเดินทางกัน มีใครไปบ้างเอ่ย มีน้องเอิร์ธหนึ่ง พี่เอกหนึ่งผมหนึ่ง น้องกัปตันเล็กหนึ่ง น่าจะประมาณ4 คน เอาขนมให้ลูกหน่อย คนละห่อ เอาคนละห่อก็ได้ พี่กัปตันขอเติมพลังก่อนเดินทาง กี่บาทเอ่ยรีบเลือกมาลูก หนูจะกินอะไรเหรอ เดี๋ยวไอนะลูกเอาอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่า
ต่อ
ทานฟาร์มเมอร์
ขนมหมา ขนมหมา
บาทเอ่ย
เชือกเส้นเดียวพอป่ะวะ
ไม่แน่ใจนะ ไหนเรียกตันเอาเลยลูก สาหร่ายก็เอามาเลย5 บาทครับ อ่ะไว้จ่ายนี่2 ห่อนะ10 บาท อย่าดื้อนะคะอยู่น่ะ นั่นนะเดี๋ยวพี่เอกก็หาเชือกเพิ่มก่อนเพราะเชือกไม่พอเหมือนฝั่งนู้นเขาจะมีอะไรกัน ไปเดินไปดูก่อน เหมือนเขาจะหาปลากันนะเดี๋ยวไปดูสักหน่อย ได้ไหม ก่อนออกเดินทางเดี๋ยวมาดูก่อน ได้หรือเปล่า
ได้นะ
ไหนเอ่ย
มีแต่ลูกโตๆแบบนี้นี่น่ากินนะ
โอ้โห หอยโขง
หอยขม
หอยจูบ
หอยขม
หอยจูบหรือเปล่าเขาเรียก
บ้านเราหอยจูบแต่ภาคกลางเรียกหอยขม เอาไว้ทำกับข้าวที่บ้าน
นี่ FC น้องปอนก็กำลังหากับข้าวอยู่
หางมมาเลย
นี่ ไปน้องกัปตัน เราเดินทางกัน นะครับไป เดี๋ยวผมก็จะพา FC เดินทางเข้าสกลนครนะครับ พาพี่เอกไปซื้อในส่วนของ หน้าต่างและก็ไม้ฝาเชอร่าเนาะ ครับ เดี๋ยวไปถึงที่นู่นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะว่าได้หน้าต่าง ลายแบบไหนทรงแบบไหน นะครับที่พี่เอกเลือก รวมถึงไม้ฝาเชื้อราต้องใช้กี่แผ่น กี่มัดด้วยกัน
ไปจุงลุงเปล่า
ไป
จุงลุงมา
อยู่กับลุงไหมลูกไม่อยู่ครับนะ
พี่เอิร์ธเอาเชือกไปแล้วบอก
ไป
อยู่ในรถละ
โอเคครับผม
ช่วยลุงบ่าวนู่นนะ
เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ